สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเล่นทั้งวันของวันอังคารนะคะ ก่อนอื่นแอดขอสรุปของวันจันทร์ให้คร่าวๆนะคะ ก็พอไปได้นะคะ โอ้วันนี้ก็เบิ้ลเยอะอยู่นะหุ้นหกหกเจ็ดเจ็ดเนาะ โอ้คักอยู่ค่ะห้าหกเจ็ดก็ไปได้ค่ะ เดินดีนะคะ เดินดี ดาววีเมื่อคืนนี้ก็สามเก้าสามหกเนาะโอ้น่าจะเจ็ดสามเก้าน่าจะมาบนนะคะ สีเดมันหมานเนาะ มาดูกันนะคะห้าหกเจ็ดแอนให้วันจันทร์เนาะ ถ้าพรุ่งนี้สูตรที่แอนให้เดินไม่ดีก็กลับมาเอาห้าหกเจ็ดได้นะคะ เอาไปพิจารณากันดูแอนให้ก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเป็นเป็นแนวทางรวมๆนะคะ รวมๆเล่นได้ทุกหวยนะคะ แต่จะเข้าไหมแค่นั้นแหละค่ะ ก็ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังนะคะ ผิดหวังจากลาวพัฒนาวันนี้เนาะผิดหวังจากลาวพัฒนา จักหวยเงี้ยหรอหวยพี่บ่า <laughs> คนเล่นกับพี่บ่า เฮ้านี่แหละพี่บ่า อุ้ย เอาวินแตกนะคะสามตัวแตกเจ็ดกระดานนะคะ ประมาณเจ็ดกระดานแอดเอาแค่ตอนกลางวันนะคะห้าหกเจ็ดแตกประมาณสี่สิบเจ็ดกระดานทั้งตัววิ่งและก็ตัวลูดนะคะ ทั้งตัววิ่งและก็ตัวลูด หลักหน่วยสิบร้อยเอาหมดค่ะ นับหมดค่ะ ให้มันได้หลายๆ ห้าหกเจ็ดไปดีอยู่เด้ห้าหกเจ็ดวันนี้เดินดีอยู่ค่ะ ห้าสามแอดนี่ไม่มาเลยเม็ดเดียวทีมแล้วค่ะ ฮานอยก็ออกอยู่แต่อีเก้าสามหกนี่นะคะ ไม่ไปไหนพอแอดเอาตัวอื่นมันก็มาเก้าสามหกค่ะฮานอยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะคร่าวๆวันนี้ก็มีแอดไม่รู้ว่าวันนี้มีดาวปกไหมนะคะ แต่แอดก็ให้เป็นแนวทางนะคะ ให้เป็นแนวทาง ถ้ามีก็ได้เล่น ถ้าไม่มีก็ไม่ได้เล่นนะคะ เอาไปพิจารณาดู ดาววีก็ให้เหมือนเดิม ดาววีดาวปกนะคะ เสียใจจัง เสียใจจากลาวพัฒนาไปไม่เป็นเลยค่ะ ไม่มีเม็ดเดียวให้ค่ะวันนี้ ไปบ่ถือค่ะ ออกตัวได้ก็ออกโลด เจอลาวพัฒนาแอดมินช่องนี้เสียเส้นเลยค่ะ มาดูกันนะคะ วันอังคารที่สิบเอ็ดเนาะโอ้ยมันออกวันที่หรือเปล่าวะเนี่ยหวยลาวพัฒนา มันออกวันพรุ่งนี้เนาะ <laughs> สิบเอ็ดว้าวพรุ่งนี้เราก็ซื้อหวยฮานอยเลขวันที่กันนี่แหละค่ะทุกคน หนึ่งหนึ่งอ้าวสวยอยู่ได้หนึ่งหนึ่งเนาะ ซื้อมันหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองนี่แหละ เอ้าเลขถูกด้วยเอ้าเลขถูกเริ่มเขียน เขียนไว้หน่อยไม่รู้ใครซื้อบ้างไหม <laughs> นี่แต่แอดผู้เดียวนี่แหละ เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าที่เจ้าทางคือบ่อัน เอาฝาปิดปากกาหาย เอามาดูกันนะคะ มาดูกัน แนวทางของวันที่สิบเอ็ดนะคะ แนวทางของวันที่สิบเอ็ดแอดให้ไปวันอังคารเนาะสี่ห้าหกค่ะ ให้ไปที่สี่ห้าหกนะคะ เจาะสี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์ สี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่ง สี่สองห้าสองหกสองนะคะ หวยมันจะมาดาววีไหมทุกคน ดาววีชอบบอกตัวเจาะ แต่บางวันก็ไม่มา แอดจะไปไหน แอดไปเก้าหกแล้วแอดรูดนะคะ แอดรูด กันตายพี่น้อง แอดไปเก้าหกนะคะ ช่วงนี้เก้าหกเดินดีมากค่ะ ยากสิมาบ่ พอเราไปเก้าหกไม่ใช่มันจะมาศูนย์สี่บ่ แอดกลัวศูนย์สี่นะคะ ดาววีแอดกลัวศูนย์นะคะ กลัวศูนย์สี่ แต่แอดก็ไปเก้าหกค่ะ เบิ่นนี่ละข่อยสิใส่เบิ่นคักๆเบิ่งดาววี นั่นละ อุ้ยพัฒนาไม่ได้อัดเบิ่น มาดูในตารางนะคะ ในตาราง เก้าศูนย์สอง สี่เจ็ดหกศูนย์ นะคะ เก้าหกศูนย์สอง สี่เจ็ดหกศูนย์ เอาไปวินกันดูนะคะ เอาไปวินอันนี้แอดจับให้นะคะ แปดชุดตามสูตร เก้าสี่หนึ่ง เก้าสี่ศูนย์ นะคะ เจ็ดสองหนึ่ง เจ็ดสอง เก้าสองหนึ่ง เก้าสองศูนย์ เจ็ดสี่หนึ่ง เจ็ดสี่ศูนย์ นะคะ เจ็ดสอง หนึ่ง เจ็ดสองศูนย์ นะคะ เออ นี่เคนะคะ นี่เคทุกคนติด ติด ติดตัวที่มันมา นี่เคน่าจะไม่ไม่หนีจากหกเจ็ดนะคะ พรุ่งนี้ก็พิจารณากันดูนะคะ ทั้งอาทิตย์ถ้ามันได้มามันจะมาอย่างนั้นคล้ายๆ คล้ายๆดาวปกนะคะ สังเกตดูทุกคนไม่ต้องหนีไปตัวอื่นหรอกค่ะ วันนี้ก็จักออกอะไรลืม แอดกลิ่นไร้หวยไร้แอดลืม สามหกหกบ้าง บ่หูละหูจะคอยถือ แอดดูวุ่นวายวุ่นวายนะคะ หาปอปากกาไม่เจอเดี๋ยวหมึกแห้งก่อน ยิ่งเพิ่งซื้อมาใหม่อยู่นะคะ ชุดชุดอันนี้เป็นชุดเจาะวันอังคารนะคะ ชุดเจาะวันวันอังคาร ศูนย์มาดีไหมคะ วันนี้ศูนย์มาดีไหมก็ไม่เท่าไหร่นะสำหรับแอดแอดว่า จะยังไรดอก เอาเอาไปพิจารณาดูนะคะ ใครที่ชอบสามตัวก็ลองเอาไปวินดูค่ะ โอ้วันหนึ่งแตกห้ากระดานเนาะลงถูกหวยอุ้ยแอดโชคดีค่ะแอดลงแอดได้อะไรมาก็ไม่รู้แอดลืมค่ะ ลงถูกหวยค่ะ ไปวินถึงหวยพอดี เอาเอาไปพิจารณากันดูนะคะ เลขธูปกันหนึ่งสองหนึ่งค่ะ ใกล้วันพระหรือยังคะจะจุดให้ใหม่ ออกอยู่แต่วันที่จุดแค่นั้นเลยค่ะ ไม่แตกสามตัวนะคะ ยังไม่แตกสามตัวเลยหนึ่งสองหนึ่งเป็นหวยที่ออกยากมากนะคะหนึ่งสองหนึ่ง เอาเอาไปพิจารณาดูพรุ่งนี้ก็ติดเลขวันที่ไว้ค่ะ ถ้าใครนี่ก็ไปหนึ่งตัวเดียวโลดเนาะ หนึ่งมันทั้งวันนี่แหละค่ะเอาหนึ่งหนึ่งพรุ่งนี้แอดจะเล่นรอบปกตินะคะสำหรับฮานอย มันสิเอาหวยลาวมาออกนี่ละฮานอยมันหลอกการบ้านกัน ใครไปดาวโปกก็อย่าลืมเอาหวย ดาวโปกมันจะไม่มาหนึ่งแปดสี่อะไรเนี่ยบ่หวยลาวซะบ่จะไม่มาหนึ่งซะบ่ โอ้ยอีหยังน้องข่อยคือไปหกเจ็ดบาทนี่ เอาเอาไปพิจารณาดูค่ะรอดูตัวเปิดมันออกอะไรก็เอาตัวเปิดไปกระจายวิ่งลูดกันดูค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ลาไปก่อนนะคะขอให้พรุ่งนี้เป็นวันที่โชคดีวันที่หมานวันที่เฮงวันที่ปังนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีจ้า